โพสท์ทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการ
พิธีเปิดโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติด รุ่นที่ 4 ประจำปี 2568 เมื่อวันอังคารที่ 22 กรกฎาคม 2568 ณ สโมสรนายทหารปืนใหญ่ ค่ายภูมิพล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเบปตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติด โดยมีนางละอองทิพย์ ปนัสสาโก ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรี พันโททัศพล จีรรัตนทัน ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 3 กรมปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 1 หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการ คณะวิทยากร อาสาสมัครคุมประพฤติ และผู้เข้าอบรมโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติด ด้วยกรมคุมประพฤติในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการคุมประพฤติ และการพัฒนาพฤตินิสัยแก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ผู้เสพยาเสพติดในกระบวนการคุมประพฤติ ได้ร่วมกับกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 3 กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 1 ค่ายภูมิพล บูรณาการความร่วมมือในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติดในกระบวนการคุมประพฤติ เพื่อให้สามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ลดการกระทำผิดซ้ำ และเปิดโอกาสให้บุคคลเหล่านี้กลับมาเป็นประชากรที่มีคุณภาพ ส่งผลให้สังคมส่วนรวมกลับมาอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ภายใต้แนวคิดในการพัฒนากระบวนการแก้ไขฟื้นฟู พัฒนาพฤตินิสัยผู้เสพยาเสพติดด้วยโปรแกรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมใจพร้อม โปรแกรมป้องกันการเสพซ้ำ โครงการพัฒนาพฤตินิสัย 15 วัน หรือ 60 วัน การให้คำปรึกษาเชิงจิตวิทยาแบบกลุ่ม และโปรแกรมสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมสร้างพลังต้านยาเสพติด ซึ่งในการคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายเข้าโปรแกรมใช้การจำแนกความเสี่ยงที่เหมาะสม โดยทุกโปรแกรมจะช่วยให้ผู้กระทำผิดที่อยู่ในความดูแลของกรมประพฤติได้รับการแก้ไขฟื้นฟูที่ถูกต้องเหมาะสม และตระหนักว่ายังมีผู้ที่เต็มใจจะให้โอกาส และเอาใจช่วยให้พวกเขาสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ลดการกระทำผิดซ้ำ และเปิดโอกาสให้กับบุคคลเหล่านี้กลับมาเป็นประชากรที่มีคุณภาพ ส่งผลให้สังคมส่วนรวมกลับมาอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขสำหรับการดำเนินโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดรุ่นที่ 4 ประจำปีงบประมาณ 2568 นี้เป็นการดำเนินการรูปแบบค่ายพักค้างจำนวน 5 วัน เน้นการใช้กระบวนการกลุ่มผ่าน 5 กิจกรรมหลักได้แก่ 1. การสร้างสัมพันธภาพ 2. การสำรวจและเปิดเผยตัวตน 3. การปรับเปลี่ยนตนเอง 4. การกำกับตนเอง และ 5. การนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต โดยวิทยากรซึ่งผ่านการอบรมผู้นำกระบวนการภายหลังเข้าอบรมโครงการครบกำหนดจะมีรายงานการติดตามผลเพื่อเฝ้าระวังเสพซ้ำและสงเคราะห์ช่วยเหลือด้านอาชีพอย่างต่อเนื่องในการจัดโครงการมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน 40 คน การดำเนินโครงการในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนเป็นอย่างดีจากกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 3 กรมปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 1 ค่ายภูมิพลที่ได้ให้ใช้สถานที่ในการจัดโครงการและโครงการทหารพันดีที่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงรวมถึงสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยและสถานประกอบการบิ๊กแฮร์ที่สนับสนุนการอบรมวิชาชีพช่างตัดผมให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการได้เรียนรู้อีกด้วยนะครับสมรฤาษีผู้สื่อข่าวลพบุรีโพสท์ทีวีถ่ายภาพนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน